สวัสดีครับและนี่คือรายการ Snoopy Happy Game นะครับ วันนี้ผมจะมา on tour serve Century อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ครับขออภัยครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟพี่ของผมเองนั่นยืนแอคเยอะ <laughs> รู้จักทางเซิร์ฟไหมครับเหมือนกันแหละ โอเค วันนี้เดี๋ยวมาพาชมเซิร์ฟนี้เนี่ย โอเค เกิดมา login register เองแล้วกันนะจ๊ะ เกิดมาท่านซ้ายมือของเราก็จะเป็นขาย protect แล้วก็ไอเทมฟรี แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ฟรีนะ โอเค ลองเข้า อี เอ็กซ์ พี เป็นไง แล้วก็มีห้อง enchant หนึ่งหลัง สวยลำเป็ดปะล่ะ อันนี้เบื้องหลังครับ อือฮึ โอเค ทางด้านขวานะครับ ไล่มันก็เป็นจุดวาร์ปอันนี้ก็ความสามารถของ วี ไอ พี อันนี้ก็อีเวนต์ครับเนาะเปิดหกโมงสิบห้าก็ไกลเวลาแล้วแหละ สามสี่อะไรกำนั่น เอาละครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นประตูไปนรกครับ อันนี้ก็หาของไปได้ เอ็น พี ซี อืม ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมครับ โอเค ไปดูกิจกรรมพี่แกเลยดีกว่า go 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 โอเคว่ามาจะอะไรเลย โอเควันที่สองมันโอ้เยอะแยะครับพี่น้อง โอ้ กิจกรรมแบบนี้ เขาผ่านวะไอ้เขามันสิไม่ตรงเวลาเลยดีๆโอเคเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับอย่างเช่นวันนี้ครับ ของก็คุ้มพอสมควรโดยแอปเปิลมา เฮ้ยขนมปังขนมปัง เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเอ๊ะ Hello Hello In the chat อืมมีของไม่จำเป็น ใครมา เอาใครมาไปต้มไม่บ้ามีอ่านให้เนี่ยนะ ประตูกิจกรรมจะเปิดแล้วเก้าแปดเจ็ดหก สวัสดี <laughs> ผมแค่หน้าเบื่อก็ขออภัยด้วยละกัน อ๋อสองครั้งที่สองนะ โอเคไปแล้วนะครับ อื้อหือครับ บรรลัยเป็ดแล้วครับ หนึ่งสองสาม ไม่ปลอดภัยครับมาด้านนี้เนี่ย เฮ้อ เออเออ บ๊ายบาย โอเคครับไม่ยอมแพ้ไปต่อ เกิล เอา อีเวนต์อีเวนต์มีครั้งเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปชมส่วนต่อไปเลยดีกว่า โอเคอุ๊ ลำไปแล้วข้างนอก ด้านซ้ายนี่ไม่รู้ไปไหนด้านขวาก็ไม่รู้ตรงมาก่อน อะไรเนี่ย อ๋อเป็นทางมานี่นี่เองครับ ด้านซ้ายเหมือนจะเป็น shop นะ น่ะ shop ครับ โอเคมีของเลือกสรรเยอะแยะ มาซื้อกันได้ครับณที่แห่งนี้นะ ใครครับเดียบ เดียบเดียบ อะ เกิดอาการกระตุก อ่านี้ยังสร้างไม่เสร็จครับ โอเคไปที่ต่อไปกันเลย ตืดตืด อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรอะ ห้องเปล่าๆไปดีกว่า โอเคก็มาสปาพาไปจุดวัดต่างๆเลย โอ้ โอ้ อ้าว โอเค โอ้โห ให้ตายเลยพระเจ้าโจ๊ก ทัวร์นรกกันเลยครับ จะไปเดี๋ยวนะไป โอ้ นรกเขาเล่มเป็ดมาก อือฮึ กลับโลกกันเนี่ย เดี๋ยวแรก โอเคครับนี่เป็นจุดวาร์ปต่างๆก็ไปเอาเอง คุณเข้ามาแล้วคุณจะติดใจ ไปกับ Serve Century ครับ มาแค่นี้ครับ ฝากมาเล่นกันด้วยนะ อีอีกำบายบาย เฮ้ยอย่าลืมกด Like และ Subscribe Channel ของผมด้วยละกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย